สายมาเดี๋ยวเอาภาพยกแท็กซี่ของรถไป
นี่คือหมุนมาแล้ว
ไม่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 
เขาจับหมุนมาให้
คือตำรวจเขาให้กลับรถเพื่อจะยก ยกท้ายไง ยกท้ายเอามา เขาชนตูมผมก็เครื่องผมกระดับก็จอดเลย
ชนแรงไหมครับตอนนั้น
โอ้โหไปดูท้ายรถผมสิ เครื่องดับเลยอ่ะ พอเครื่องดับปั๊บรถมันก็จอดเลย
ก็ขับไม่น่าจะแรงขนาด นี้
คิดที่ไหน คิดสั่งยัง
สั่งสั่งสั่งเลยเปล่า
กินนี่เหรอ
เข้ากล้องตลอดเลย
ขณะปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะ
เอ่อเป็นการต่อเนื่องกับการปฏิบัติหน้าที่ก็คือเอ่อปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วก็ขออนุญาตกลับมาไปงานศพนะครับก็ ครับก็ประสบอุบัติเหตุระหว่างทางครับ
เบื้องเบื้องต้นครับเอ่อ ชนกับรถอะไร
เอ่อรถเอ่อมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกับรถแท็กซี่นะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวน นะครับสำหรับรายละเอียดพนักงานสอบสวนคงจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ครับ
ค่ะแล้วเราจะมีการช่วยเหลือยังไงบ้าง
ในส่วนนี้นะครับทางกองบังคับการตำรวจจราจรโดยสน.ทางด่วนหนึ่งเนี่ยได้มีการทำกรมธรรม์ประกันภัยหมู่ให้นะครับก็คงจะได้รับการช่วยเหลือจากกรมธรรม์เนี่ยจำนวน หนึ่งแสน บาท นะครับเงินกองทุนสวัสดิการของ กองบังคับการตำรวจจราจรอีกส่วนหนึ่งครับ